Marketing Manager ของ ZOHO นะครับ มาเล่าให้เราฟังเพิ่มเติมนะครับ สวัสดีครับคุณมุกครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ก็ ขอบคุณมากเลยนะคะที่เชิญมาร่วม join webinar กับทาง Mail Master นะคะ Mail Master ก็เป็น partner ที่เป็น Professional ของ ZOHO นะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวนะคะเราขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชื่อจิราชยานะคะ เป็นMarketing Manager ประจำประเทศไทยของบริษัท ZOHO Corporation นะคะ ก็จริงๆแล้ว part นี้ค่ะ อยากจะแค่มาเสริมสร้างความมั่นใจแล้วก็มา แนะนำตัวนิดนึงว่าเราเป็นใครและเรา ให้บริการเรื่องอะไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยคือ ZOHO เราให้บริการเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งจริงๆ หลักๆ หลายๆ ท่านอาจจะรู้จักมาบ้างในเรื่องของซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชันที่เราให้บริการอยู่ แต่ว่าเราเนี่ย ยังมีอีกหลายทีมที่ให้บริการทั้งในเรื่องของ Infrastructure แล้วก็เรื่องของ
อืม
Data Center ด้วยเช่นกันนะคะแต่ว่าวันนี้จะมาพูดในเรื่องของแอปพลิเคชันเป็นหลักละกันนะคะค่ะ
อืมอืม ครับ
ก็เราอยู่ในตลาดมามากกว่า 26 ปีแล้วนะคะ แล้วก็
อืมอืม
ให้บริการแอปพลิเคชันทางธุรกิจเนี่ยมามากกว่า 150 ประเทศทั่วโลกนะคะ
อืม
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเรามีผู้ใช้งานเนี่ยมากกว่า 100 ล้าน user กันเลยทีเดียวนะคะ
ว้าวอืม
ค่ะ แล้วก็เรายังมี Ecosystem ที่ connect กับ partner ในแต่ละประเทศอย่างประเทศไทยอะค่ะ ก็ ยินดีมากเลยที่ได้เป็น partner กับทาง Mailmaster ก็ให้บริการในหลาย ๆ แอปพลิเคชันที่เรามีอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงว่า ทำไมเราถึง พิเศษในตลาดนะคะ อันนี้อยากจะให้ดูคร่าวๆก่อนว่า
โอ้นี่คือทั่วโลกนะออฟฟิศของเรา
เราให้บริการลูกค้าทั่วโลกเลยค่ะ มีทั้ง อเมริกา ฝั่งอเมริกา ฝั่งยุโรป ฝั่ง APAC แล้วก็ฝั่งออสเตรเลียด้วยเช่นกัน อันนี้จะเป็นออฟฟิศนะคะ
อืม
แล้วก็ในส่วนของ Data Center นะคะ Data Center ก็เช่นกัน เราก็จะมี Data Center ทั้งในฝั่งอเมริกา ฝั่งยุโรป ฝั่ง APAC แล้วก็ฝั่งอเมริกาที่ให้บริการอยู่
อืม
เพราะว่าตัวแอปพลิเคชันต่างๆที่เรามีอะค่ะ ข้อมูลต่างๆเนี่ย จะเป็น based on cloud เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมี Data Center ที่ ปลอดภัยแล้วก็มีจำนวนเพียงพอกับการใช้บริการด้วยเช่นกันนะคะ อย่างหน้านี้ค่ะก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับทุกท่านได้เลยนะคะว่าแอปพลิเคชันที่เรามีอยู่เนี่ยเรามีมาตรฐานรับรองในหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นแอปพลิเคชันบางอย่างที่ต้องเน้นความปลอดภัยสูง เราก็จะมี two factor authentication ในการเข้ารหัสผ่านมือถืออีกครั้งนะคะ หรือว่าเรื่องของ GDPR ที่เป็น compliance เกี่ยวกับข้อมูลลูกค้า เหมือนอย่างในเมืองไทยเรามี PDPA ใช่ไหมคะ ก็เช่นกัน อันนี้เป็นมาตรฐานสากลนะคะ แล้วเรื่องของการ antivirus malware ต่างๆ รวมทั้งมาตรฐาน ISO ซึ่งตรงนี้เราก็ได้มาตรฐานจากทั่วโลกนะคะ
ครับ
อย่างที่เรียนให้ทราบไปว่าแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยเรามีทีมวิจัยและพัฒนาเนี่ยมีการพัฒนามาตั้งแต่ปี 2005 จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยมีมากกว่า 55 แอป เราเน้นเรื่องของแอปพลิเคชันแล้วก็โซลูชันที่ ใช้สำหรับธุรกิจโดยเฉพาะเลย
อืมอืม
นะคะ ก็วันนี้ก็เลยอยากจะ อันนี้เป็นแบรนด์ที่ทั่วโลกให้ความไว้วางใจ กับ Product ของเรานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีที่ใช้งานอยู่ในเมืองไทยไม่ว่าจะเป็น Minor Hotel นะคะ หรือว่าเดอะสยามนะคะก็เป็น manufacturer นะคะแล้วก็ ทิฟฟ้า จิมทอมสันแล้วก็มีอีกหลายเจ้าเลยที่ใช้บริการอยู่ในเมืองไทยนะคะ แล้วก็แบรนด์สากลด้วยเช่นกัน แล้วก็รวมทั้ง รางวัลต่างๆ มากมายในแต่ละ Product ที่เราได้รับการยอมรับจากหลาย ๆ หลาย ๆ แหล่งไม่ว่าจะเป็น Gartner หรือว่าจาก Nucleus Research นะคะ ก็อยากให้ทุกท่านมั่นใจจริง ๆ ในผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ